ครับพี่น้องครับบ่าวทัดมาแล้วครับเปลี่ยนบ้านใหม่ให้กบ ใหญ่เพิ่นมาไว้หมองใหม่พี่น้อง อยู่หมองเก่าเพิ่นน้ำมันเหม็นและกะมันอยู่กลางแจ้งโพดเนาะ เฮ็ดบ้านใหม่ให้น้องกบ ได้ปี ปีหนึ่งแล้วครับกบนี่ได้ปีหนึ่งแล้วนะครับเด้อ ปีกว่าๆแล้วล่ะนะครับ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เลี้ยงไว้หมองเก่าบ่ได้เปลี่ยนน้ำจักเทื่อพี่น้องครับจอยแข็งแรงอยู่ให้อาหารกินได้ก็บ่อ้วนนะครับก็เลยเปลี่ยนหม่องให้เพิ่น เฮ็ดเป็นบ่อน้อยกว่าเก่า แล้วก็เปลี่ยนน้ำให้พอดีพอดีนะครับเฮ็ดหม่องง่อยให้เพิ่น เอาผักตบมาใส่นะครับ บาดนี้สิคุ้นให้เพิ่นอ้วนนะครับพี่น้องครับ ห้าสิบกว่าตัวนะครับเป็นพ่อกบแม่กบนะครับ พ่อกบแม่กบนะครับเป็นกบนานะครับเด้อ เนี่ยเพิ่นมวนเพิ่นนะครับมุดไต่ไม้นะครับพี่น้องครับ เอาหินรองพื้นแล้วก็เอาไม้กาดข้างเทิงนะครับ เวลานกมาหรือว่าคนมาเพิ่นตื่นเพิ่นก็จะโดดลงน้ำแล้วก็มุดเข้าไต่ไม้แนวนั้นนะครับ ครับ กบเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยพี่น้องเอ้ยคันเสียไปปล่อยลงทงให้ตรงหน้ากระยาดเพิ่นหากินบ่เป็นนะครับ เคยได้กินได้อยากน้ำข้น เลี้ยงไว้สลัดพี่น้องครับพ่อได้เกิดนะครับความสุข เลือกเรียกเลือกการมาพ่อได้เอาอาหารว่านให้เพิ่นกินนะครับ ถ้าเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นอาทิตย์ละเทื่อพี่น้องนะครับเพิ่นก็จะอ้วนเด้อนะครับเพิ่นก็จะอ้วนดีนะครับ ถ้าเราบ่ค่อยเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นเพิ่นก็จะ โทรมนะครับโซ่นะครับพี่น้องเนาะ นะครับบ้านเฮาก็เอิ้นนะครับ บ่แข็งแรงป่วยตายนะครับเนาะ เปลี่ยนน้ำให้เพิ่นได้เล่นน้ำใหม่นะครับเปลี่ยนน้ำใหม่ พูดบ่อเก่าเพิ่นพี่น้องครับบ่าวทัด หลากมาตั้งแต่ป่าบักท่านนะครับป่าบักพุทราพุ่นตะกี้อยู่พูนนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้เพิ่น บ่อน้อยนะครับบ่อน้อย กบกะเลี้ยงปลากะเลี้ยงพี่น้อง เฮ็ดไปหลังบ้านเฮานะครับ ถ้าเลี้ยงสุดแท้ก็บ่ได้กินของเจ้าของจักเทื่อดอกพี่น้อง เลี้ยงไว้เบิ่งนะครับ เลี้ยงไว้ขยายพันธุ์ จ้อยจอยพี่น้อง บ้านนี้แล้วเพิ่นสิอ้วนบ้านนี้เพราะว่าเฮาเปลี่ยนหม่องอยู่ใหม่เพิ่นแล้วก็ ทำการเปลี่ยนน้ำให้เพิ่นเนาะ เล่นน้ำแล้วบ้านนี้พี่น้องครับ ปานกบน้อย ซื้อมาปล่อยใหม่ <laughs> ถ้าจะเอาลูกเพิ่นช่วงนี้ก็บ่ได้เพราะว่ามันปลายฝนแล้วนะครับ พี่น้องเนาะ เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้พอได้เบิ่งได้แย่ง สำหรับกบน้อยกบนา กบบ้านนะครับ พี่น้องครับ นะครับ บ่แน่นเกินไป นะครับถือว่าบ่แน่นนะครับ เป็นอีกหนึ่งความคิด เฮ็ดให้กบอยู่นะครับ พี่น้องครับ อากาศถ่ายเท ได้ดี อาหารก็จะเป็นอาหารกบโดยตรงที่ให้กินตอนนี้นะครับเพื่อสร้าง ภูมิต้านทานให้เพิ่นนะครับพี่น้องครับสร้างโครงสร้างให้เพิ่น อ้วนสมบูรณ์นะครับตามจริงถ้าเลี้ยงเอาดีๆพี่น้องครับกบปีหนึ่งบ่ได้โตซ้ำนี่นะครับเด้อ โตบักใหญ่เลยนะครับ พี่ละซ้ำพี่ละครับพี่น้องครับซ้ำอุ้งมือเฮาพี่ละนะครับ แต่นี่เลี้ยงแบบ ปล่อยธรรมชาติครับพี่น้องครับเลี้ยงเลี้ยงแบบธรรมชาติปล่อยให้เพิ่น อยู่แบบอาหารให้ อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อแล้วสิให้ครับพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้คือสิขุนให้เพิ่นได้กินได้อยากแบบเต็มที่แล้วก็ ให้เพิ่นอ้วนนะครับ อุดมสมบูรณ์ ทนทานต่ออากาศหนาว ให้เขาย่างสู่หน้าฝนปีหน้านะครับพี่น้องครับถึงจะเอาลูกเพิ่นนะครับ ถึงจะทำการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เพิ่นนะครับปีปีที่นี้ปีนี้ขยายพันธุ์อยู่แต่ว่า ไข่เต็มกำลังเป็นตัวลูกออดน้อยๆพี่น้องครับซ้ำ หัวไม่ขีดนี่แหละ หมายว่ามันเป็นล้านโตผลลักขึ้นว่านะครับหลายแห้งนะครับ ออกหลายแห้งโอ้ย บ่ถึงล้านก็วังแสนสองแสนนี่แหละครับประมาณเนาะเขาเขาบ่ได้นับ นะครับ บาดนี้บ่ได้เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นออกว่าสิเอาออกมือทัดมาเอาไปเอามากินลูกเจ้าของบ่จ่อย <laughs> เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับงามใสเลย โตไล่มันอายก็มีพี่น้องครับนี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ ที่เขามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง บ๊ายบาย